ระหว่างลูฟี่กับโซโลนะครับอ่ามาแล้วปัญหาโลกแตกโซโลสู้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นคำถามกันแบบ หลายๆคนเลยต้องบอกก่อนนะครับว่าผมได้ไลฟ์และเล่น หนึ่งหนึ่ง ไปแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งช่วงเวลาไว้ให้พร้อมคลิปใต้ description นะครับก็แตะไปดูเอาละกันว่าสภาพเป็นยังไงแต่เดี๋ยวผมจะสรุปก่อนเป็นดังนี้แล้วกันนะหลังจากที่ได้ลองมามีสองแมตช์นะครับคือสรุปอย่างนี้โซโลสามารถฆ่าลูฟี่ได้วงเล็บหากนิกะยังไม่ได้เพิ่ม def สรุปชัดนะครับแต่ถ้าเพิ่ม def มาแล้วตีแค่หลักหน่วยเท่านั้นเอง <laughs> จำใจมาก ตีหลักหน่วยครับแต่ว่าถ้าหากยังไม่ได้เพิ่ม def นะครับก็สามารถสู้ได้แต่ผมมีแต่นะ ที่ลองหนึ่งหนึ่งผมไม่ได้เล่นในธงนะครับซึ่งถ้าเล่นในธงโซโลตีไม่เข้าหนักกว่านี้ เอาให้ชัดก่อนนะมันไม่ใช่เหมือนกับการลง rank จริงๆซึ่งถ้าลง rank จริงๆเนี่ยลูฟี่ผมจะต้องอยู่ในธงโอเคปะถ้าอยู่ในธง damage จะลดกว่านั้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ และตีโซโลแรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ซึ่งตรงนี้ยังไม่นับนะครับไม่นับนะย้ำดีๆยังไม่นับ ถ้าหากนับขึ้นมาบอกเลยครับงานเข้าครับเพราะในคลิปแค่ยังไม่นับนะส่วนที่เหลือคำแนะนำแค่ให้ไปดูแล้วกันเนาะผมสรุปเป็นดังนี้ ฟี่ยังไม่เพิ่ม def สู้ได้ แต่ถ้าเพิ่ม def แล้วสู้ไม่ได้ปัญหาคือตอนที่เราลงไปใน rank เนี่ย มันชัดเจนอยู่แล้วว่าฟี่มันเพิ่ม def เพราะฉะนั้นเราเป็นคำตอบนะครับว่าโซโลสู้ไม่ได้ครับ โซโลของผมเนี่ยตีสี่เกาะสี่ผมไปเจอใน rank มาแล้วนะโซโลผมนะ def สี่เกาะสี่นะตีโซโลเจ็ดร้อยเอ้ยตีลูฟี่แค่เจ็ดร้อยเท่านั้นเอง ตีไม่เข้านะครับคำตอบคือสู้ไม่ได้เลยก็หวังว่าน่าจะเป็นคำตอบกันไปนอกส่วนที่เหลือผมจะ ทิ้งลิงก์ด้านล่างไว้ให้ก็ไปดูเอาละกันผมสรุปก่อนเป็นดังนี้ที่เหลือแนะนำให้ไปดูคลิป จะได้เห็นภาพนะครับ เพิ่งหลบนะครับเมื่อกี้เพิ่งหลบโดนนะ ผมรอ skill สองนะครับ ปุ๊บเฮ้ยหลบได้ แต่โซโลตีหลักแบบไอ้นี่แล้วอะตีหลักหน่วยไปแล้วอะ ตีไม่เข้าไปละ ตีไม่เข้าแล้วอะ <laughs> โซโลมันตีไม่เข้าอะจะให้ทำไงอะดูดิ ดูดิ มันตีไม่เข้าอะ ผมรีสี่รอบได้ครับตัวนี้ อ่ะ skill ต่อ ปึ๊บดูดิเอาไงอะโซโล ทำอะไรไม่ได้เลยอะอืม จบ